ที่แรกอีหลีนั่นสาเหตุเป็นหยังค่อยได้มามานอนอยู่นี่
เอาสิมาจอบเอาเห็ดเห็ดมันเป็นแขวขาดมันกำลังขึ้นก็เลยว่าโอ๊ยบ่เมื่อดีกว่าถามันขึ้นแล้วก็ย่างไปซ่องเห็ด
อืม
อ่าไปก็เลยไปไปพร้อมกันก็ไม่สมหวังนี่ละไปเที่ยนึงแล้วฮะ
เด็กปานใดบัดนี้แม่ เด็กปานใด
เอาไปจักทุ่มเหรอ
โอ้ย สี่ทุ่มพู้นแหล้วเนาะ
ที่ไปไปซ่องครั้งแรกกันเนาะไปซ่องที่แรกอ่ะ
หมายถึงซ่องเฮ็ดบ่
ไปซ่องเห็ด แม่นไปซ่องเห็ดที่แรกอ่ะ
ไปซ่องให้ไปไต่เห็ดเนาะ
สี่ทุ่ม
เออล่ะไปไปมาแล้วกลับมาวันนี้ก็เลยว่าแล้วแล้วข่อยบ่ได้อาบน้ำข่อยนอนบ่หลับดอกว่าซั่นแล้วว่าเราก็ย่างหนไปหนมาน้ำมาน้ำมันบ่ไหล
อืม อืมอืมอืม ครับ
บัดนี้พอเราอาบน้ำเสร็จข่อยก็บ่ทันได้นอนข่อยก็นั่งอยู่นี่เนาะเราไปใส่ชุดขาวมาแล้วเลยเดินจงกรมอยู่กลับไปกลับมากลับไป้กลับมานี่แล้วเดินอยู่นี่
โอ เอาง่ายๆว่าอาจารย์สมหวังนี่มาปฏิบัติอยู่นี่เดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่นี่
เออ เออแล้วเราว่าสักพักนึงเขาบ่เห็นเราแล้วเขาบ่นเสียงเราสวดมนต์อ๋อแล้วเขาไปสวดมนต์ข่อยก็เลยสินอน
สวดมนต์ในกุฏแน่นนั่นเพิ่น
ข่อยเลยสินอน อ่า
อืม
ในเต็นท์เพิ่น
ข่อยก็เลยสินอนบัดนี้ข่อยบ่เลยว่าโอ๊ยบ่ยังยังบ่นอนกับดึกประมาณห้าทุ่มครึ่ง
อืม
ห้าทุ่มครึ่งพุ่นล่ะที่ช่วงเราสวดมนต์น่ะ
อืม
ข่อยก็เลยเดินนี่กันเสียงเราสวดมนต์แล้วก็สวดอยู่ดีๆสวดไปสวดมาสวดไปสวดมาแล้วเราว่าอีปิติโส สวดอีปิติโสนี่โดนจักภาษาอีหยังของเราแล้วสวดโดนนี่หลี
โอ้ที่แรกเป็นอิติปิโสอยู่
แน่นอีปิติ
มาภาคหลังว่าเป็นว่าเป็นคาถาอิติปิโสแล้วบัดนี้
บ่เป็น เป็นอีปิติโสอยู่เป็นอีปิติโสแต่ว่ามันอ่ะแบบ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 อีปิติเอาตัวสมหวังแล้วเราสวดอีปิติโสอันเมื่อยข้างบ่แล้วเมื่อยขากันไก่แล้วเลยข้าง
จะเป็นเสียงภาษาของปู่ ภาษาของเพิ่นน่ะแหมที่เพิ่น เพิ่นมาเข้าทรงเรา
เออ
จ้าต้องเป็นภาษาแบบนั้นเลยของเพิ่น
แล้วไปบ่ชัดประมาณนี่นะ
เออ
เพิ่นสิเว้าแบบนั้น
ข้อยก็นั่งฟังอยู่ ข่อยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเราเมื่อยบ่เสียงคือเราเราเป็นจังซั่นว่าซั่นก็โตก็บ่อั่นบ่ปากโตก็บ่ปากบาดสักพักเงียบอีปิติโสจบอีหยังนี่แหละแล้วสวดของเราเสร็จแล้วล่ะแล้วก็ฮือ
เราก็บ่รู้ตัวของเราพร้อม
ฮือว่าซั่นโอ้ย
บ่
ได้ได้ถุงผ้าโคมไฟใส่หัวข้อยก็ไปอาลานหัวหลอหลวงพ่อพงมาปู่
อือ อืม
ปู่ตัวสมหวังเราเป็นอีหยังปู่ยังบ่ทันนอนเราเป็นอีหยังบ่เสียงเราฮืออุ้ยถ้ำเขาตัวน่ะเจ้าคือบ่ขอเลขว่าซั่นเจ้าคือบ่ขอหวยเจ้าคือบ่ขอเลขซั่นโอ้ยบ่กล้าแล้วเนาะเจ้าสิไปขอจังใดเนาะ
อืม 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 อืมอืม
ข้อยก็ว่า บ่กล้าแล้วซั่นเสียงเราฮือๆแล้วว่าลาเพิ่นถ้ำเพิ่นลงตัวหั่นน่ะคือบ่คือบ่เข้าไปขอซั่น
โอ้
ค่อยกลับมาเนี่ยเสียงเราโดนเติบแล้วก็มิดมิด
โอ้
สงสัยเรานั่งสมาธิว่าซั่นความคิดเพราะว่าเรามักนั่งสมาธิเนาะ
อืม ครับ
พอโดนเติบข่อยก็ย่างไปส่องเห็นตะลุ่มจ่องหงองอยู่กับสูทขาวทุกคนก็สิเมื่อยตัวปูมาลงเนาะ
อืม โอ้ภูมิมาลงติแต่แต่ก่อนหน้านี้แม่ได้มาไอ้จุดธูปเว้าเว้าอีหยังไว้อยู่บ่ก่อนก่อนสิลง
อืมบ่ อ๋อบอกว่าอันนี้
มาขอเพิ่นนั่นล่ะ
ปู่ เล่นอ่า ลูกมาขอนอนสิใต้เงี้ยทุกข์ยากหลาย
อืม
อยากขอโซ่ขอลาภอยากถือโซ่มันได้โลกได้ลาภไปใส่หนี้ใส่สินเนี่ยปู่เอ้ยเป็นหนี้เป็นสินทุกข์ยากหลายก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม ครับ
มาขอนอนมาขอพักพิงขอพรปู่ถ้าลูกมีโชคมีลาภลูกลูกสิมาร่ำถวายปู่ ข้อยก็เลยลงไปก็ข้อยนอนประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วมั้ง
อืมอืมอืม
แล้วข้อยนอนข้อยมาสะเดิดตื่นนี่ที่ตีสองตีสองแล้วเอ้าข้อยตื่นขึ้นมาแล้วเอ้ามันหยังอยู่หัวกูคือสิหนักๆจับเขาเขาเรียกว่ามันหยังอยู่นี่เอามือค้ำมาสิแหมขี้อยากสากๆมือแล้วว่ามันขี้คันคากข้อยก็ฟาดแล้วแหล้วขี้คันคากยังมาง่อยอยู่หน้าผากข้อยก็ฟาดแล้วพอเสียงขี้คันคากตกดังอักแล้วก็ยังบ่ไปอยู่เต้นคอกจอกคอกจอกเข้ามามัน
เอา นอนบ่ติง
เต้นก็ก็ก็จอกเข้ามามานั่งอั่นเหลียวหน้าเบิ่งหน้าข้อยแม่นแม่น
อืม
สุสมหวังว่าเจ้าคือข้อยก็นอนฝันเห็นขี้คันคากกับกบอยู่เมิดคืน
เขา เขาเจ้าสิให้โชคบ่เอาเนาะเฮ็ดแนวนี้
เอานอนบ่ติงจนกิน
บัดเจ้า
เออ
คากจับหน้าผากว่านั่นน่ะ
เออแต่ว่าบ่
เออ
หลับนอนหลับ
เมื่อจนจนลุกขึ้นมาตีสองสิไปไต่เห็ดนั่น
สิหลับ
อืม
บ่กินคักสมควรสิอยู่นำผ้าห่มนำข้างนี่จั่งใดเขามาง่อยอยู่หน้าผากข้อยพี่ว่า
อืม มันคือขึ้นได้เหรอ
แต่ว่าอยู่นี่บ่เคยเห็นเขามาจักเที่ย
เออแต่ว่าโตโตโตเท่า
มันสิเต้นขึ้นมา
เออ
เด้
จ้ะ
แปลกอยู่
บ่ได้โตอุ้มโตใหญ่โตอ้วนเติบเปิดเด้โตถ้าเป็นเป็นถ้าเป็นคนก็สิประมาณบ่าวแว้งอะขี้คัน
เออ
อื
คากตัวเนี้ย
ม
บ้าบ่าวแว้งนี่ล่ะ
อืม อืม
แล้วไปเต้นแล้วแล้วดังแอกยังหันแล้วมานั่งขอมอแล้วเบิ่งหน้าเฮาแม่นๆอยู่ ข้อยเป็นคนแบบย้านขี้คันคากอะมันเป็นสากๆมือข้อยยังเนี่ยเลยน่ะเนี่ยเนี่ยมาจับอยู่เนี่ยหน้าผากข้อยบ่แม่นข้อยฝันนี่นี่เรื่องจริง
อืม อืม
ขอเพิ่นเพิ่นก็สิมาให้ตัวนั้นบ่ล่ะ
ให้ก็มาแบบนี้แบบเราแนวข้อยย้านเนาะ
เออ เพิ่นก็ต้องเอาเพิ่นก็ต้องเอาตัวเจ้าของย้านนั่นว่าล่ะบัดนี้
เพิ่นน่ะก็เลยว่า แต่
อืม
เออ
ถ้าเราว่าถ้าบอกเราเราก็ต้องจำมาแล้วแปลงท่าเนาะ
นั่นล่ะเออ
เพิ่นจะล่องใจเล่าว่าสิย่านบ่นี่นะสิกล้า
สิเห็นเลขอยู่ท้องสิเห็นเลขอยู่ท้องเนาะ
เอาล่ะบัดนี้ได้จับเบิ่งเลขบ่นี่อยู่
เอาบ่บัดนี้นะ
บ่บ่หยังเลย
ขีนข้าง
บ่บ่กล้าจับ
บ่
ข้อยจับตรงนี้รู้ว่าจับตรง
ได้โยนไปอย่างเดียว
ห่วย
นี้เอาอิหยังสากๆว่ารู้ว่ามันกินข้าวข้อยฟาดเลยข้อยข้อยบ่เหลียวเบิ่งข้อย
อืม
ปานนั้นมันยังเต้น
ฟาดเลย
อืมเลย
ขึ้นมาหาอยู่นะว่ะ
บ่
เออข้อยฟาดเลยข้อยบ่เหลียวเบิ่ง
โอ
ไปหาแต่แม่สัน
้
แต่มันจะอยู่ไส
เขียน
โอ๊ยยังโตใดแหล้ว
อยู่
แต่ว่าบ่เคยมีเด้ออยู่นี่บ่เคยเห็น
บ่มีดอกหินคากอย่างหลายมันก็อยู่นำข้างนี่บ่ได้มาง่อยตรงนี้ดอกเนาะ
ตั้งแต่มาภาวนานี่บ่เคยเห็นผีข้าเข้ามาเลย
บ่ต้องมาง่อยหน้า
อืม
เออ
ผากเราปานนั้นอุ๊ย
ครับ
แต่มันแปลกอยู่
เจ้าก็ได้มาง่อยหน้าผาก
เอาล่ะคัน
อยู่หน้าผากข้อย
บัดนั้นเป็นจังซี่อาจารย์สมหวังรู้สู้รู้สึกตัวบ่ตอนที่เจ้าของเป็นอูอากอืออากอยู่นั่น
ว่าพูดภาษา
ก่อนก่อนที่ก่อนที่สวดมนต์นี่ เห็นหมด
บ่
เออเห็นหมดบัดนี้พ่อเขามาสิบ่ฮู้ หนึ่งเนียนมาขอสวดมนต์นำบอกว่ามาจากภูเขาคุ้ย
โอ๊ยอาจสิว่าอะปิดตุปักปิดปิด
มาได้ได้ภาพเนียนเลยเด้
โอ้อยู่อยู่ในอยู่ในนิมิตอยู่ในนั่งสมาธิหั่น
เอออยู่ในนั่งสมาธินี่
เออ
เออเออ
มาจากภูเขาควาย
มาจากภูเขาคุ้ยว่าเนียนแก้วว่าซั่นนี่เพิ่นว่าเนียนแก้วมาขอสวดมนต์นำว่าซั่นนี่เพิ่นเข้ามา
โอ้เณรแก้ว โอ้ยเอฟ ซีเอาอีกแล้วอาจารย์สมหวังว่าแล้วเนาะเอฟ
เออ นั่นล่ะเนียนแก้ว
ซีนี่เนาะ
บาดนี้พอสวดมนต์ไปปุ๊บบาดนี้ผู้เฒ่า นั่งคือหลวงปู่คุณนี่ล่ะ
อืม
เขามา
ครับ
คือคนแปดศอกนั่งแบบย่องๆมาปุ๊บเขามาปุ๊บก็ไปเลยที่ช่วงเพิ่นว่าบ่รู้บ่รู้อิติปิโสนั่นล่ะ
อู้ อู้โอ๊ยตายแล้ว
โอ้อื้อเลยบ่
เปิดอาลานแล้วข้อย
ห่วย
เพราะเพราะเพราะว่าได้คุยเพิ่นไว้
จ้างว่าแต่ เออ
มื้อคืนนี่ว่าพากลับกันกลับมา
อื้อ
กับหลวงพ่อ
จั่งซี้แหม
อ่าธุดงค์
เลาก็อยู่ในหั้นล่ะอยู่ในทรงของเลาหั้นล่ะ
เฮาสิได้มาขอเพิ่นสิขอเข้าร่างได้จังไดก็
ครับ
เฮ็ดพิธีอยู่นี่เด้อ
อืม
เออ บาดนี้เพิ่นยายเต๋าเพิ่นมาเก็บเห็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ครับ
เออที่จริงเพิ่นว่า
ก็สิว่าคือว่าเฮาเฮาสิผิดคำเว้านะ
ครับ
ก็เลยไปสวดมนต์
อืม
เออก็เลยไปนั่งสวดเตือนให้เรานอนอยู่นี่ล่ะ
นัดกันกับปู่คงว่าสินั่นเพิ่นมื้อมื้อ
อืมๆๆๆ
เออนั่นล่ะ
มื้อคืนนี่เผอิญข้อยผันมา
ว่านัดเพิ่นไว้แล้ว
อืม
มาผัดข้อยบ่นอนปู่ก็เลยบ่ได้มาขอ
อืม เพิ่นบ่ได้บอกเลขถิ่มไว้บ่บัดนี้ทีนี้
บ่
เพิ่นบอกเลขถิ่มไว้บ่
อันปู่บอก
แต่ว่าแต่ว่าที่เห็นนี่ที่บัดนี้บ่รู้ว่าฉีนข้างนี่ไปขึ้นเล่าดี
เออ
แต่ว่าในนิมิตนี่มื้อคืนนี่นิมิตว่าฉีนข้างกับกบเข้ามา
อืม
เออ
เลขก็อยู่กับขีนข้าวตอนนั้นล่ะ
บัดนี้มันเลยตรงประเด็นว่าฉีนข้างไปขึ้นหน้าผากเรา
โอ้ นั่น
แต่ว่ากบกับฉีนข้างเข้ามาหา
กบเป็น
มาเห็น
กบมันเป็นเก้าอยู่ ขีนขากสิเป็นหยังเนาะบาดนี้
อืม นั่นแหล้ว
ยายตึงว่าขินข้าเป็นหยังยายตึงว่าขินข้าเป็นหยังขินคือขินข้าก็น้ำสามแล้วเออนี่ข่อยเป็นสี่น้ำสามแล้วสามสี่ที่ข่อยให้หาสามสี่น่ะถึกแล้ว
อืม เนาะนั่น
เออ
มันถึกแล้วแสดงว่ามาทั่วเพิ่นมา
เราให้เลขห้าสามสี่ไว้ดิเนาะ
ห้าสามสี่
บอกแล้วล่ะถึกแล้วเด้อ
เออๆอืม
อืมอือ
ถึกแล้ว
อือ
เห็นบ่
นั่น
ได้ได้ฝันได้หยังบ่หมายถึงว่าตั้งแต่เจ้าปล่อยเลขไปนี่เจ้าปล่อยตัวใดก่อนฮึไป
อืม ห้าสามสี่
ตัวนี้ล่ะหาสามสี่
ห้าสามสี่ตัวเดียวดิเนาะ
ตัวเดียว
โอ้ห้าสามสี่หลังจากหันมาก็บ่ได้ฝันอิหยัง
บ่ฝันก็ยังว่าบ่มานอนนี่นั่นแค่นั้นข้อยก็มีแต่แต่ข้อย
เราบ่มีเวลาได้นอนดอก
คืออั่น
เราไปหาเก็บเห็ดหมด
บ่ โอ
คัน้ฝันคัน
ยเนาะ
สามทุ่มสี่ทุ่มเราก็ออกมาแล้วก็เรา
หนึ่ง คันคัน
บ่
ไปหมดขึ้นเนาะ
ฝันสิจำบ่ได้ข้อยเป็นคนที่ฝันแล้วจำบ่ได้ถ้างวดใดถ้าอันใดที่คันฝันแล้วข้อยจำได้น่ะนั่นของแท้
บ่ อืม
สิเป็นคนฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้จำบ่ได้ซะเลยรู้ว่าฝันแต่จำบ่ได้ถ้าจำได้ก็คือว่านั่นล่ะ
อืม โอ้ยบ่อนสิถูกแล้วบ่ห้าสามสี่เจ้าให้ไว้
จักแล้วสิถามยายตึงว่าอั่นยายตึงขินข้าเป็นหยังเลาว่าเป็นสามว่าซั้น
อืม หินข้างเป็นสาม
อืมแต่เรานี่นำสี่อยู่
มันคือคือกบอยู่คือสิได้แต้มน้อยแท้
หือ
มันคือคือกบอยู่คือสิได้แต้มน้อยแต่บัดกบเพิ่นเป็นเก้าหินคากให้สามแต้มหนึ่งว่านี่แหม
จัก กบมันนั่นอั่นสีกันข้างมันหลังบ่งามเนาะ
ตัวตัวเสียงมือขึ้นเป็นตัวนี้นะครับเด้อ
อืม ไส
ที่เสียงมือขึ้น
แน่
มือมือขึ้นที่เสียงแต่ว่าเป็นฉีนขากกับกบเข้ามาหา
บ่
ครับ
เสียงเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าเนี่ย
อืม
โอ้ เดี๋ยวคลิปอาจารย์สมหวังเดี๋ยวสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง
อืม
ไอ้คลิปอาจารย์สมหวังเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ เอฟ ซี ฟังเต็มๆที่เลย อืม เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยอาจารย์สมหวัง
ครับ
อืม
มื้อแลงเอาไหม
บ่
โค้งสุดท้ายเด้อมื้อแลง
โอ้ มันสุดท้ายแล้วนี่โค้งน่ะมื้ออื่นก็สิได้หาหยิบลอตเตอรี่แล้วคันผู้ใดไอ้สิซื้อเลขซื้อเบอร์
เอามื้อนี้มื้อนี้สิบสิบสิบห้าบ่แม่นบ่
แต่ว่าพูดถึงว่ายายเต๋าเพิ่นก็มาขอคือขอนี่ล่ะจุดธูปขอเพิ่น
ขอปู่ขอย่านี่แหละ
แต่ว่าสิกล้าเว้าเลยว่าตั้งแต่มาอยู่นี่บ่เคยเห็นฉีนคากเข้ามา
โอ้ตั้งแต่อยู่มาอยู่นี่ขีนคากบ่เข้ามาแต่
บ่เคยมีขีนขากเลย
แต่ว่าก็บ่เป็นตาเข้ามาดอก
แล้วก็บ่เคยเห็นเลยอยู่นี่
มาเกิดเบิ่งลักษณะแล้วนี่เพราะเพราะว่าขอบด้านนอกนี่ขอบด้านนอกก็สูงเติบอยู่ขีนคากบ่เต้นสูงเด้
เออ เออ บ่บ่เคยเห็น
แล้วเข้ามาอันไหนนั่นก็เข้ามาก็อยู่นำผ้าห่มนำข้างผ้าห่มจั่งซี้แหน่โอ๊ยมานอนโกโตดโปดอยู่หน้าผากคนนั่นเนี่ย
อืม
บ่ปู่กับย่าล่ะมาเพิ่นจะมาหาเรา
หน้าผากนี่แหม นั่นน่ะหมอนข้อยนอนเนาะข้อยก็นอนอยู่นี่หันหัวไปทาง
แต่ว่าในเพิ่นมาในร่างกี่คัน
อืม
ก็ก็ก็ได้
คัก
โอ
บอกเพิ่นแล้วว่านอนอยู่
แม่น
้
นี่ล่ะยามไปเก็บเห็ดเจ้าจั่งค่อยไป
แม่อุทัยเทวี เราก็เลยย้าน
แปลกอยู่เดะเนาะ
เออให้นอนอยู่นี่ล่ะซั่นดอกอือ
จับปานนั้นเราย้านเราบ่กล้าจับเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เลยโยนเพิ่นไป
บ่ข้อยย้าน
นี่เด้หัวก็เป็นห้านี่เด้
ข้อย
อ่ามือก็ไอ้หัวเป็นหกแม่นบ่ล่ะ
เออ
มือนี่เป็นห้ากำเขียนคาก
หัวห้าหัวหก หัวได้นำห้านำหกหัวห้าหัวหก
อืม
มันตีได้หลายตัว
อืม
หัวนี่ได้ห้าหก
เออหกมือก็ห้ากำเขียนคากห้าหกแล้วนี่แล้วก็ เอาอิหยังมาใส่อีกบัดนี้เอาสามซั่นบ่ขีนคากเป็นสามซั่นบ่ เอาเอาจั่งซั้นล่ะเอาก็แสดงว่าเลขที่เจ้าปล่อยมานั่นคือสิได้โชคได้ชัยอยู่ดอกเนาะเจ้าอิ
แต่ว่าเรา
แล้วก็หัวห้าหัวหกก็ห้าสามสี่เด้
หยังก็หือ เออห้าสามสี่เออนั่นเห็นบ่
กินข้าวก็สามข่อยนำสี่ได้เงินให้ห้าสี่สามห้าสามสี่ก็ว่าไปตั่วเนาะ
เออ อืม
เอาส่ำนั้นตั่ว
เอาห้าสามสี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อห้าสามสี่คุณแม่เพิ่นปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วที่แอดได้มีโอกาสได้ลงตัวเลขเพิ่นไปเออหลังจากหันมาเพิ่นก็คือเพิ่นบ่ออกจากวัดนี่จักเที่ยดอกเพิ่นก็มาอุปถากอยู่ในวัดนี่แหน่แล้วก็ยามกลางคืนจั่งซี้เพิ่นได้ยินเสียงเห็ดออกเพิ่นก็ไปไต่
โอ๊ย
แต่ว่าก็แปลกอยู่เดะครับ
ฮะ
มื้อมื้อคืนที่ว่า เห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อย ผู้เฒ่าคนนั้นว่าอยากกิน อยากกินแกงเห็ด
แน่
แต่ว่าก็บอกบอกอยู่บอกเลาว่าโอ้ยเก็บแต่เห็ดหลายเอามาแกงแหน่เด้อมื้อคืนเพิ่นแกงมาให้กินซั้นเดะ
เออ โอ้โธ่
เออ
มื้อคืนนี่เออบ่ละ
มื้อคืนแปลกอยู่เดะว่าเพิ่นแกงมาให้กิน
หลังจากที่อันนั้นเนาะ
เออ
แกงแกงเห็ดมาให้อาจารย์สมหวังกินบ่
จ้ะ แม่น
เออ
อืมเออเอาไข่แล้วบัด
ลูกสาวเอามาส่งประมาณห้าทุ่ม
ก็เลยว่าโอ้
เออ
อั่นแม่บ่ทันได้กินข้าวแลง หิวบ่ข้าวเอาเอาข้าวมาให้แหน่พอดีแล้วมีแกงเห็ดอยู่นะมันเลยเอามา
อืม
ติ๊บข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งแล้วก็แกงเห็ดแล้วก็ปิ้งไก่เลยมานั่งกินกับเลาอยู่นี่ล่ะกับอั่นห่อหมกนั่งกินข้าวนำกันนี่ล่ะ
อืม ครับผม อืม เอา
ก็ก็ก็เลยว่าโอ้เพิ่นอยากกินแกงเห็ดอีหลีก็ได้กินอีหลีตั่วนี่ก็เลยคิดนะเลยคิดว่าเพิ่นอยากกิน
กินข้าวก่อนอาบน้ำมื้อนะ ก็เลยได้กินแกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดก็เลยได้กินแกงเห็ดอีหลีเลย
ครับ เออนั่น
เออ
หมอมีผู้เฒ่ามีผู้
ว่าสิแม่นอีหลีบ่เลขเนาะ
เออ
เฒ่าอยากกินแกงเห็ด
อาจารย์สมหวังเนาะ
จั่งว่านั่นแหล้ว
อืม
ครับ
เลาก็ได้กินสมปากเลาแล้วแกงเห็ดปวก
ครับผม อืม เอามื้อคืนข้อยก็กินซุปเห็ดปวกเจ้าหั่นล่ะ
มันก็ได้กิน
อืม
โอ๊ยข้อยก็แกงเห็ดปวกหั้นแหล้วว่าซั่นพ่อใหญ่สมหวังข้อยให้เลากินคนเดียวเลยข้อยบ่กินนำเลาเพราะว่าเลาอยากกิน
มื้อคืนนี่ก็ได้ ครับ เอาในส่วนสิ่งลี้ลับสิ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับอาจารย์สมหวังและก็คุณแม่ได้ประสบด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณแม่ได้ประสบด้วยตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นน่าอัศจรรย์แต่ซึ่งในส่วนตัวเลขนี่ก็คือห้าสามสี่แม่นบ่
จ้ะ
ห้าสามสี่เนาะ
แม่น
อ่าเอางวดนี้ก็ห้าสามสี่พ่อพี่น้องท่านใดอยากชื่นชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งชอบก็จัดขัดกะผ่าน อ่าคันชอบก็ลองเอาไปลงทุนเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านไปเลขมันมีถูกมีผิดเออเพิ่นก็ให้แนวทางไปซื่อๆเพิ่นก็บ่ฟันธงดอกว่ามันสิถูกหรือจั่งใดก็ได้แต่ว่าความมักเพิ่นมักตัวนั้นอืมห้าสามสี่หลังจากหันมาเราก็บ่ฝันหยังคือเราสิฝันอยู่แต่ว่าเราจำความฝันบ่ได้ก็บ่จัก
จำบ่ได้เบิ่งมื้อแลงก่อน
จำบ่ได้เราย่างนำไต้เห็ดปวก
เราเราบ่มีเวลาได้นอนได้นอนเต็มอิ่มพอสิฝันน่ะนะ
เนาะ
จ้ะ
อ้าวจังไดก็รบกวนคุณแม่ซ้ำนี่ตัว
คันเราได้นอนบ่ได้ มาเก็บเห็ดแล้วก็สิฝันอยู่
เอ้า ว่าแล้วคุณแม่ทั้งคุณเป็นใดฝันบ่ให้นี่แม่
บ่เลยจ้ะฉันบ่ฝันฝันแต่พุ่นล่ะที่ว่าฝันเห็นปู่หั่น
บ่ แม่ให้แม่แม่ได้เลขมาตัวใดก็เหรอผมก็ลืมแม่ได้เลขมาห้าสองอิหยังก็
ฉันได้อยู่นี่ล่ะ
เออ
ห้าสองห้า
ห้าสองห้านั่น
ฉันฉันฉันรูปเอาอยู่หินปู่นี่ล่ะ
ใกล้เคียงนี่
จ้ะ
เนาะใกล้เคียงกันเลขเลขสองตัวนี่
มื้อนั้นฉันมื้อวันพระน่ะฉันมาไหว้อยู่นี่
ครับ
ฉันก็เลยเห็นอยู่หินปู่นี่ล่ะเพิ่นให้เห็น
ครับ
ห้าสองห้านี่หินก้อนใหญ่ๆนี่
ครับ อืม
มันบ่เข้าก็เลยอาจารย์พงษ์
อืมห้าสองห้า
จ้ะ
อ่าคุณแม่นี่อ่าสี่ห้าสามสี่ห้าสี่สาม
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่
ห้าสามสี่โอ้ค่อยซับตัวเลขผิดแล้วล่ะบัดเออเอาเอาสั้นตัวมันหลายตัวอะไรก็ได้
จ้ะ
มึงเด้อคุณแม่นี่ห้าสองห้าบ่แม่
จ้ะ
หรือสองห้าสอง
ห้า
ห้าสองห้า
ห้าสองห้าอืมกับคุณแม่ไต้เฮ็ดนี่ก็ห้าสามสี่
คุณแม่ใจเหี้ย
เนาะ เออเอาทิมได้ไว้ซ้ำนี่ส่วนตัวผมจะให้ฉายาว่าคุณแม่ไต้เห็ดเนาะ <laughs> เอาขอบคุณแม่หลายๆครับรบกวนซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณหลายๆ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ